สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะเลาะมื้อนี้มาเลาะมาอัปเดตเมื่อวาน บ้าน เอ บี บอยศิริชัยกับแอนอรดีมาเว้ากันก่อนเลยบอสบอยนี่เมื่อวานนี่ไปเล่นอยู่ แถวมุกดาหารเอออำเภอดงหลวงแต่ว่าเล่นบ่ได้พี่น้องฝนตกฝนอย่างแห้ง บึ้มบึ้มบึ้มบ่สามารถที่สิทำการแสดงได้ดังนั้นบอสบอยกับทางเจ้าภาพก็เลยตกลงกันว่าปีนี้บ่เล่นบ่ได้ปีหน้าจังว่ากันใหม่ก็ตกลงกันว่า ปีหน้าเออในช่วงของวันที่เก้าพฤษภา บอยศิริชัยพร้อมแอนอรดีสิมาเล่นให้ใหม่ นะครับบอกเลยว่าโอ้ คักอีหลีเอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานใจเกินร้อยที่ทำการแสดงบ่ได้แต่ว่ามื้อนี้นี่วันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่สิบเอ็ด เล่นอยู่กาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนซอแอนมื้อวานเล่นอยู่กทมอยู่หมอชิดสองนี่บอกเลยว่าเป็นเที่ยแรกที่อรดีแบนด์จัดเต็มแดนเซอร์นี่แปดคน เออครบเต็มทีมแสดงปิดวิกอยู่หมอชิดสอง งานนี้พี่น้องก็ไปให้คนก็ไปให้กำลังใจหลายหลายเด้อพี่น้องเออมวนเต็มที่ไปเบิ่งบรรยากาศ งานคอนเสิร์ตของซอแอนอยู่หมอชิดสองเด้อพี่น้อง
โอ้ยว่ามันเอาบุญมาบังไฟมือนี่ ขอบคุณพี่สาวด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สุดยอดครับ สาธุสาธุ ดีใจได้รับรับบานใจจ้าระบาดไทยน้ำสาวฝากมาก็เที่ยวหาผู้เดียวว่าจะมาได้คนใจสาวลาวที่ทอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังทาง งานไปมาพาพอน้องอายพาเดินตามแต่สาวลาวอีสานฟังอยู่นั้นละที่ทอดเบาไว้ได้แต่ฝันที่ทอดเบาไทยแลนได้แลนใจหาสู่สาวลาว ลงบอกก่อนใจเลยที่ทอดผู้บ่าว ลงบอกก่อนพอน้อง อยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกมักสาวลาวแล้วไปลงสาวไทย อาบ่มีแต่สองผู้มีงานออกมาสาวลาวบ่เอามาอย่างนักคงมันสิมาหัวใจตั้งแต่ฟังเพลงเอาฟังเพลงบ่มีความหมายสิตั้งแต่สองบ่มีความหมาย สิตั้งใจสอง เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ ลมบอยบอยใจลอยคิดฮอดมา คนคอยลงมา อยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาว สาวไทย มีใจสองโคมีงานดอกภาษาลาวบ่าวไทยอยากคงและสิทางหัวใจหากจะได้ละเพียงลาฟังไทยบอกมีความหมายแบบใจสองบอกมีความหมาย แบบใจ สอง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปสีซอนะคะ
เคยสีซ้อบ่น้อแม่ พี่น้องทางกรุงเทพ
อ่อนอ่อนสีซอละมือยามใด อ่อนอ่อนสีซอป่าใจ แอบผู้ใดสีซอตามคน อยากเห็นอยากมาเห็นหน้า คนคอยพัดมาอยากเห็นผมตากลม แล้วเป็นเสียมาสีซอฝากลม แล้วเป็นเสียมาสีซอฝากลมอยากบอกอยากชมรักที่เป็นมวย ทั้งหมดจัดแถว
พร้อมเด้อ
ใครรู้ตัวว่าใหญ่ให้อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยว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  โอ้โหมันจะตกเวที
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ใหญ่นะไม่ใช่อย่างอื่นนะ
อะไร
หมายถึงหน้าใหญ่อะ โอ้อันนั้น ไม่มีที่จะฉีดแล้วเนี่ย เข้ามาด้วย ขอโทษค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านสีซอนะคะ ด้านหน้าเวทีมือข้างซ้ายตั้งฉากขึ้นมาค่ะ
ครับ
ด้านขวา
ยังไงครับ
แนบชิดกับลำตัวแต่ว่ากำหลวมๆนะคะกำหลวมๆ พอพอ เอาที่ว่าขนาดถนัดมือ
อ่ะ
โอเค
โอ้โห
เอาเอาขนาดถนัดมือ ห้าสิบหกอะไรเรา
โอ้โห เนี่ยเนี่ย
คนคอยท่าขลงคนเดิมคนคอยท่าขลงคนยังถึงไม่ได้คนที่สองอายมาเมื่อจะมาโดนกันจะนั่งสักคนที่ลงมาบอกกันสาวไหนมา สาวไหนมาเขาคือกันก็พี่ต้องคุณคนที่สองอายบ่ได้เลยใจตั้งใจเย็นให้ห่างยาว ที่โคตร สอง เดินมันจะอ่อน อ่อนอ่อนอ่อน อ่อนายล้ำเฮาแท้พี่ สายสายล้ำเฮาแท้พี่จังแม่นอายสีไว้ สอเอ้ยน้องหลงไหลสีโตอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาคุณสีมาเป็นเคยพอ เอาคุณสีมาเป็นเคยพอ มาอ่อนมาอ้อละเสียงซอ สลับข้างมาด้านนี้ค่ะ เสียงสะออนยามน้อยยามนั้นเสียงสะออนยามน้อยยามนั้นมาเป็นฟังยามนั้นสีมาพี่สีสองตามโอ้โหพี่สีสองตามน้องเอาใจคนน้อง ซอยเธอซอ น้องเสียงสี เฮ้เฮ้ โอ้โห นึกว่า
อะไรนะ
เชิดสิงโต ขอบพระคุณมาลัยสวยๆด้วยนะคะ ขอบคุณทีมแม่ป่าระยองฝากมาลัยมาให้ขอบคุณพี่หนูนิดกทมทีมงานแอดมิน
และนี่นะครับคือบรรยากาศงานคอนเสิร์ตของซอแอนอยู่หมอชิตสองและคลิปนี้ก็คือมาอัปเดตให้พี่น้องได้ทราบกัน เออบอสบอยเป็นจังใดซอแอนเป็นจังใดให้ลูกบ้าน เอ บี ได้ให้คิดทอดคิดถึงกันเลาะเลาะแบบนี้นะครับเลาะวงนั้นแน่เลาะผู้นั้นแน่เลาะผู้นี้แน่มาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องเลาะหมอลำอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปหาเลาะประเด็นต่างๆมาฝากพี่ฝากน้องช่องเลาะหมอลำครับ